รองต่อเนี่ยให้สัมภาษณ์แค่ประเด็นในการไปตรวจค้นเท่านั้นนะคะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการได้รับการเลือกเป็นผบ.ตร.และเช้าวันนี้ก็ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้รอเพียงแต่ว่าขอให้มีการโปรดเกล้าลงมาก่อนแต่สำหรับกรณีที่ดูแล้วเป็นการสั่นสะเทือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนหน้าที่จะได้ตัวผบ.ตร.คนใหม่ก็คือคดีการไปตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กรวมทั้งมีการขยายผลเกี่ยวกับตำรวจที่ใกล้ชิดทั้ง8นายทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีคำสั่งย้ายตำรวจทั้ง8นายที่เป็นกลุ่มลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลไปแล้วนะคะให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทั้งหมดจะต้องรายงานตัวในวันนี้ค่ะแต่ในเรื่องของการต่อสู้คดีเนี่ยเดินหน้าฟ้องร้องแน่นอนค่ะ ช่วงเย็นวานนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกลุ่มลูกน้องตำรวจทั้ง8นายที่ถูกออกหมายจับในคดีพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ก็ไปหารือแนวทางการต่อสู้คดีกับทนายความอนันตชัยชัยเดชที่สำนักงานกฎหมายย่านโชคชัย 4นายอนันต์ชัยก็เปิดเผยนะคะบอกว่าไม่หนักใจในการรับทำคดีนี้ยืนยันจะทำความจริงให้ปรากฏใครผิดก็ต้องรับผิดชอบส่วนคนที่ไม่ผิดก็ต้องได้รับความเป็นธรรมจะสู้แบบปัญญาชนไม่มีมวยล้มต้มคนดูและแง้มมาบอกว่าสัปดาห์หน้าอาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ค่ะ
ชุดพนักงานสอบสวนสอช.ทั้งหมด คุณเตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน ไม่มีมวยล้มต้มคนดู เอาคือเอา นะครับก็คือ เรา หลังพิงเชือกกูสู้แหลกเลย นะครับแต่ไม่ได้สู้แต่หัวชนฝานะครับ เราสู้แบบผู้มีปัญญาชน น้องเขาทำความดีมาเยอะแยะพวกคุณไม่เคยคิดที่จะสรรเสริญเยินยอเขาเลยเหรอแต่พอทีเดียวเนี่ยโอ้โห คุณเอาเขาตายเลยนะ เดี๋ยวเขาตายเลย แล้วผมอยากจะฝากเตือนนะฝากเตือนไอ้คนที่มาเผยแผ่เนี่ยคุณระวังตัวไว้ให้ดี ผมเอาตายนะ คุณดูผมนี่ผมฟังทำมากี่คดี ดูไว้ก่อนแล้วผมเป็นทนายของใครมาก่อน แล้วผมทำคดีฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยมาเป็นร้อยแล้วมึง ฟ้องจนชำนาญและเชี่ยวชาญอ่ะ นะครับผมก็เลยอยากจะบอก ตำรวจสอท.ด้วยความเคารพอย่างสูงนะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ เมื่อไหร่คุณนำสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกต้องอ่ะ แล้วคุณจะรู้ว่านรกมีจริง
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกว่าถ้าถูกพาดพิงว่าพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ก็จะฟ้องร้องฐานทำให้เสื่อมเสียค่ะส่วนการร้องขอความเป็นธรรมต่อศาลมีการยื่นคำร้องขอให้ศาลอาญาไต่สวนการกระทำของพนักงานสอบสวนผู้ขอหมายค้นว่าเป็นการละเมิดศาลหรือไม่เพราะว่ารายละเอียดในการร้องขอหมายค้นไม่ครบถ้วนไม่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดส่วนการออกหมายจับกลุ่มตำรวจทั้ง8นายที่เป็นกลุ่มลูกน้องก็ส่งทนายความยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่อศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วเช่นกันค่ะ
อันนี้มันเขียนไว้ชัดในข้อ 11 เขาบอกว่าให้บอกผู้ครอบครอง แต่คุณบอกได้ยังอะผู้ครอบครอง นะครับ นะ เดี๋ยววันนี้ ก็จะรู้ว่าเมื่อศาลรับไต่สวนเนี่ยนะ ผมบอกเลยนะครับเมื่อศาลสั่งไต่สวนเนี่ยก็ต้องมีการไปเบิกความสู้กัน นะผมก็จะต้องให้ทนายอนันต์ชัยไปเบิกความ สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องปรากฏ นะ
ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดตรวจค้นบ้านพักพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ยืนยันนะคะว่าทำไปตามอำนาจหน้าที่และการขอหมายค้นนั้นเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างถูกต้องระบุว่าการที่ไม่ได้ระบุถึงยศตำรวจในหมายก็เพื่อป้องกันเกียรติยศศักดิ์ศรีค่ะ
อย่างที่ผมนำเรียนนะครับเป็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ก็ต้องถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเจอได้นะครับงั้นเราก็ต้องมั่นใจในกระบวนการทำงานตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรารอบคอบนะครับแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับเจตนาสุจริตนะครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าคดีนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำการอาทิตย์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้ว สืบเนื่องขยายผลมาตั้งแต่เดือนมิถุนาทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกระบวนการทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับผมก็ถือว่าชุดปฏิบัติการเนี่ยเขาทำมาอย่างถูกต้องนะครับตามกฎหมายแล้วก็รอบคอบรัดกุม
กลุ่มตำรวจ 8 นายที่ถูกออกหมายจับประกอบด้วยพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยผู้กำกับการตม.จังหวัดจันทบุรีพันตำรวจเอกอาริศคูประสิทธิ์รัตน์ผู้กำกับการตม.จังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจโทคริสปริยเกตรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.สำโรงเหนือพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทรนายตำรวจติดตาม10ตำรวจเอกอภิสิทธิ์คนยงผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสภ.บางปะกงและ10ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววผู้บังคับหมู่งานสายตรวจ1กองบังคับการตำรวจจราจรทั้งหมดก็จะต้องไปรายงานตัวที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายในวันนี้ตามคำสั่งย้ายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ